เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เสื้อฉันไม่กินหวยซัวมาตั้งแต่เด็กๆเธอไม่รู้เรื่องนี้เหรอพวกเธอแต่งงานกันมาตั้งนานแล้วก็ควรจะเข้าใจกันใส่ใจกันสิเรื่องเล็กแค่นี้ยังไม่รู้จะให้ฉันวางใจได้ยังไง
ได้ ซือเฉิน
ไม่ต้องฝึกละ
ไม่ได้ฉันอยากฝึก อ๋อ คุณทำอะไรนะ
ไปเถอะ
อ๋อ ซือเฉิน ฉันอยากเอาใจแม่คุณเพราะงั้นฉันต้องหัดกีฬาที่แม่คุณชอบใช่ไหมล่ะ แบบนี้ถึงจะมีเรื่องไว้คุยกับแม่คุณได้
แต่ว่ากอล์ฟมันยากเกินไป เราเลือกที่มันง่ายหน่อยสิ
อะไรง่ายล่ะฉันมีตัวเลือกที่ไหนภาษาอิตาลีว่ายน้ำ อันไหนฉันก็หัดไม่เป็นทั้งนั้น
ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องหัดสักอย่างคุณแค่เป็นตัวเองก็พอแล้ว
เป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองฉันรู้สึกว่าร้านปิ้งย่างเมื่อกี้หอมมากเลยตอนที่ฉันเดินผ่านน่ะฉันอยากกินปิ้งย่างตั้งแต่เช้าจรดเย็นฉันไม่ได้กินอะไรเลยเพราะว่าเป็นคุณหนูต้องรักษาหุ่นน่ะฉันกินแต่ผักแต่ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ถ้าถึงเวลานั้นแล้วแม่คุณไม่ชอบฉันท่านจับพวกเราแยกกันจะทำยังไง
ตามผมมา คุณนั่งนี่ก่อนนะ
ซือเฉิน
รอผมแป๊บหนึ่ง เท่าแก่ขอปีกไก่เผ็ดวิปริต2ที่ครับ
ได้ครับ
ซือเฉิน อันนี้ฉันกินไม่ได้หรอ
เดี๋ยวผมกินเป็นเพื่อนคุณ ผมจะอ้วนเป็นเพื่อนคุณ รักษาหุ่นคุณหนูคุณชายอะไรกัน ใครอยากเป็นก็เป็นไป เราสองคนเน่ยเป็นแค่คนธรรมดา กินของที่ตัวเองชอบกิน ทำเรื่องที่ตัวเองชอบทำ ผมรักคุณ เพราะงั้นผมถึงไม่อยากให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครหรือเพื่ออะไร เดิมทีคุณก็ดีมากอยู่แล้ว พอแล้วไม่ต้องร้องนะ
แต่ว่าฉันก็รักคุณนี่ ถ้าเกิดว่าแม่คุณกลับมาแล้วไม่ชอบใช่ละคุณเป็นคนกลางก็ต้องลำบากใจสิถ้าเกิดฉันเปลี่ยนตัวเองนิดหน่อย ฉันเปลี่ยนตัวเองแค่นิดหน่อยแล้วทำให้ท่านชอบได้แล้วก็คุณก็ไม่ต้องลำบากใจแล้วฉันยินดีจะลองทำมัน
เรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ ฮะ อีกอย่างผมก็ไม่อยากให้คุณต้องทรมาน เชื่อผมนะ ผมจะทำให้ท่านชอบคุณให้ได้ โอเคไหม อย่าดื้อนะ
หอมจริงๆ <laughs> อร่อย
เผ็ดขนาดนี้เลย
<laughs>
แม่กลับมาแล้วเหรอครับ ทำไมถึงกลับมากระทันหันล่ะไม่บอกกล่าวกันก่อน พวกเราไม่ทันได้เตรียมตัวต้อนรับแม่เลยนะครับ เออ แล้วพ่อล่ะครับ
พ่อแกยังมีงานต้องทำกลับมาช่วยปิดบังเรื่องนี้แทนแกไม่ได้แล้ว
แม่ครับ ผมผิดเองที่แต่งงานโดยปิดบังแม่แต่ตอนนั้นมันมีเรื่องฉุกเฉินมากมายไม่ทันได้อธิบายให้แม่ฟัง แต่ว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้พวกเรามีความสุขมากอ๋อ ยังไม่ได้แนะนำให้แม่รู้จักเลยนี่คือ
นี่คือคุณกู้สินนะ
สวัสดีค่ะคุณน้า แม่
ถ้าไม่ใช่ว่าฉันเห็นข่าว ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองมีลูกสะใภ้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ ไปกินข้าวกันเถอะครับ
แม่คะลองชิมสเต็กเนื้อนี่ดูหน่อยนะคะ
ซอสพริกไทยดำนี่ซีซีเริ่มเคี่ยวตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับ
อืม เป็นยังไงบ้าง
รสชาติก็พอได้ อ๋อจริงสิได้ยินว่าคุณกู้เป็นคนเจียงเป่ยเหรอ
ใช่ค่ะฉันอยู่เจียงเป่ยตั้งแต่เล็กจนโต
อ๋อ งั้นเธอทำงานอะไรล่ะ
เออหนูเรียนสาขาออกแบบมาค่ะ ตอนนี้เปิดร้านเสื้อผ้าแบรนด์ของตัวเองกับเพื่อนค่ะ
ครั้งนี้ไวเมาได้เป็นสิทธิ์ตัวแทนจำหน่ายเพียงเจ้าเดียวจากอเล็กซ์ก็เป็นเพราะว่าได้ซีซีนี่แหละครับคุณอเล็กซ์เองก็ชื่นชมเขามากและยังกำชับให้เขามาเป็นผู้รับผิดชอบหลักของแบรนด์สินค้าในไวมอล
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ หลักๆก็เป็นเพราะซือเฉินเขาเก่ง อาจเป็นเพราะฉันเรียนดีไซเนอร์มาเหมือนกันก็เลยพอจะสื่อสารกับคุณอเล็กซ์ได้บ้าง ก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นค่ะ
อ๋อ กินสิ
คุณย่ากินเถอะนะครับ
กินกิน ไหนลองชิมที่ซีซีทำดูหน่อย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เชื่อฉันไม่กินหวยซัวมาตั้งแต่เด็กๆเธอไม่รู้เรื่องนี้เหรอพวกเธอแต่งงานกันมาตั้งนานแล้วก็ควรจะเข้าใจกันใส่ใจกันสิเรื่องเล็กแค่นี้ยังไม่รู้จะให้ฉันวางใจได้ยังไง
แม่ครับ ซีซีเขาเอาหวยซัวนี้ไปปรุงใหม่ ให้อร่อยขึ้นนะครับ
ใช่ แม่หนูซีซีน่ะทั้งละเอียดและใส่ใจเขาปฏิบัติกับสื่อเฉินไม่ได้ด้อยไปกว่าคนเป็นแม่อย่างเธอเลยนะ <laughs> มัวแต่คุยกับข้าวเย็นหมดแล้วเอารีบกินข้าวกันเถอะมา <laughs> มา มาเถอะลองชิมดูนะ
เป็นอะไรไป
คุณว่าเมื่อตอนมื้อค่ำฉันทำอาหารออกมาไม่ดีพอหรือเปล่า
คุณน่ะทำได้ดีมากแล้ว แม่ผมงงไปหมดเลย รับมือแทบไม่ทันคุณไม่เห็นเหรอ
แต่ว่าฉันยังอยากจะทำให้ดีขึ้นกว่านี้อีกหน่อย ที่จริงฉันมีไอเดียเล็กๆในใจแล้วแต่ไม่รู้ว่า มันจะได้ผลหรือเปล่า
คุณสบายใจเถอะนะ ต่อให้แม่ผมจะกินคุณเข้าไปก็ยังมีผมขวางอยู่
อืม น่ารักที่สุดเลย
คิดดูนะ ผมเป็นลูกชายท่าน ผมชอบคุณ ยังไงท่านก็ต้องค่อยๆยอมรับคุณ
อืม
ผมรู้ว่าคุณอยู่ที่บ้านแล้วไม่ค่อยชินเอางี้ พรุ่งนี้เราออกไปเดทกันข้างนอกดีไหม ทุกอย่าง ผมจัดการเอง คุณ รับผิดชอบเป็นคนสวยๆมาปรากฏตัวตามเวลาก็พอแล้ว ให้โอกาสหน่อยนะคุณนายอิน
งั้นเพื่อไม่ให้คุณลำบาก ยอมรับปากคุณก็ได้
พอพูดถึงลูกชาย ผมว่าพวกเรามีลูกชายสักคนเป็นไง
อืม
ลูกสาวผมก็ชอบเหมือนกันนะ
ไปไกลๆเลย